วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง ที่อาจจะทำให้ทุกคนต้องระวังกันมากขึ้น เวลาไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะเมื่อมีคนเอาของมาให้กินฟรี วันนี้จะเป็นเรื่องเล่าจากคนจริง ซึ่งเป็นเพื่อนของผมที่เพิ่งจะเดินทางกลับมาจากกัมพูชาเมื่อเดือนที่แล้ว และมันเป็นประสบการณ์ที่เขาจะไม่มีวันลืมเลย เขาบอกว่าถ้าเวลานั้นเขาไม่ระแวงและไม่ใช้ไหวพริบ เขาอาจจะไม่ได้กลับมาเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังแล้ว ก่อนจะเข้าเรื่องจริงจัง ผมต้องเตือนเพื่อนๆก่อนนะครับ ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่การหาทำลายเกียรติคุณของชาติใดชาติหนึ่ง แต่เป็นการเล่าประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นจริง เพื่อให้เป็นข้อปฏิบัติสำหรับคนที่อยากเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ โดยเฉพาะเมื่อได้พบเจอกับวัฒนธรรมที่แตกต่าง ในโลกนี้มีคาถา มีของขลัง มีการใช้ยาสั่งต่างๆ ที่เราไม่ควรประมาทเลย และสิ่งที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่เป็นเรื่องจริงที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน ถ้าเราไม่ระมัดระวัง การเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศที่มีวัฒนธรรมแบบลึกลับ หรือมีการใช้ของขลังเป็นเรื่องปกติ เราต้องเรียนรู้ให้มาก และต้องระวังให้มากด้วย อย่างการดื่มน้ำแก้วเดียว อาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่เราไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นได้ เพื่อนของผมชื่อแมท เป็นคนชอบเดินทาง ชอบผจญภัย และที่สำคัญ เขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสางเวทมนต์อะไรเลย เขาเป็นคนที่คิดแบบตรรกะ วิเคราะห์ทุกอย่างด้วยเหตุผล ไม่เชื่อลางสังหรณ์ ไม่กลัวบรรยากาศแปลกๆ และที่สำคัญ เขาไม่เคยปฏิเสธของฟรีๆที่คนท้องถิ่นให้ คำว่าระวัง ระแวง ในพจนานุกรมของเขาไม่มี และนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์สยองขวัญที่เปลี่ยนแปลงความเชื่อของเขาไปตลอดกาล เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แมทตัดสินใจเดินทางไปเที่ยวกัมพูชาคนเดียว เขาวางแผนการเดินทางไว้ประมาณ 3 สัปดาห์ จะไปเที่ยวตั้งแต่เสียมเรียบไปจนถึงพนมเปญและอยากจะสัมผัสกับวัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตของคนท้องถิ่นให้มากที่สุด เขาไม่ได้จองโรงแรมหรูหรา แต่เลือกพักเกสต์เฮาส์ท้องถิ่น หรือบ้านพักที่คนท้องถิ่นดูแล เพราะอยากได้บรรยากาศที่แท้จริง วันแรกที่ถึงเสียมเรียบ ทุกอย่างดูปกติดี แมทไปดูวัดนครวัด ไปเที่ยวตลาดกลางคืน กินข้าวที่ร้านข้างทาง ทุกอย่างราบรื่นดี เหมือนการเดินทางทั่วไป แต่เมื่อถึงวันที่3เขาตัดสินใจออกจากเสียมเรียบเพื่อไปหาประสบการณ์ที่แปลกใหม่ในเมืองเล็กๆที่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวไป เขาใช้บริการรถตุ๊กๆท้องถิ่นและบอกกับคนขับว่าอยากไปที่ไหนสักแห่งที่เงียบสงบอยากสัมผัสวิถีชีวิตแบบชาวบ้าน คนขับรถตุ๊กๆชื่อโซทาเป็นผู้ชายวัยกลางคนผิวคล้ำตาดูลึกลับและมีรอยสักแปลกๆตรงแขนเขาพูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยและดูเหมือนจะเข้าใจสิ่งที่แมทต้องการ โซทาบอกว่าเขารู้จักหมู่บ้านเล็กๆหมู่หนึ่งที่อยู่ห่างจากเสียมเรียบประมาณ2 ชั่วโมง หมู่บ้านนั้นยังคงรักษาวิถีชีวิตแบบโบราณไว้ชาวบ้านเป็นกันเองและจะให้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่แก่แมทอย่างแน่นอน แมทคิดว่านี่เป็นโอกาสดีเลยตกลงไปกับโซทา รถตุกๆวิ่งออกจากตัวเมืองผ่านถนนสายหลักแล้วเลี้ยวเข้าไปในถนนลูกรังที่คับแคบและเป็นหลุมเป็นบ่อยิ่งไปไกลทัศนียภาพรอบข้างก็ยิ่งเปลี่ยนไป จากป่าไผ่เขียวชอุ่มกลายเป็นป่าทึบที่ดูมืดมิดแม้จะเป็นเวลากลางวัน ต้นไม้ใหญ่โตปกคลุมแสงแดดทำให้บรรยากาศดูขรุขระและแปลกๆแมทเริ่มรู้สึกไม่สบายใจเล็กๆแต่เขาบอกตัวเองว่าคงเป็นเพราะอ่านเรื่องผีมามาก หลังจากเดินทางไปอีกสักครึ่งชั่วโมงในท้ายที่สุดรถตุกๆก็เข้าไปในหมู่บ้านเล็กๆที่ดูเหมือนจะถูกแยกออกจากโลกภายนอก บ้านเรือนในหมู่บ้านส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้เก่าๆยกพื้นสูงมีบันไดไม้เก่าขึ้นไป ผู้คนในหมู่บ้านดูสงบเงียบแต่เมื่อเห็นแมททุกคนก็เริ่มออกมาจากบ้านเด็กเล็กๆวิ่งเล่นกันอย่างร่าเริงคนแก่นั่งพูดคุยกันใต้ต้นไม้ใหญ่ ทุกอย่างดูปกติดีไม่น่ากลัวอย่างที่คิด โซทาแนะนำแมทให้รู้จักกับหัวหน้าหมู่บ้านชื่อว่าตาสมบูรณ์ ตาสมบูรณ์เป็นชายชราวัย70กว่าหลังโค้งผมหงอกขาวแต่ดวงตายังคมกริบ เขาใส่ผ้าถุงแบบเขมรและมีเครื่องรางสีแดงผูกที่ข้อมือ ตาสมบูรณ์ต้อนรับแมทด้วยรอยยิ้มและบอกว่านานแล้วที่ไม่มีคนต่างชาติมาเยือนหมู่บ้านเขา เขาเชิญแมทมานั่งพูดคุยและเสนอว่าถ้าแมทอยากจะค้างคืนในหมู่บ้านเขายินดีให้พักที่บ้านของเขา แมทรู้สึกชื่นชอบในความเป็นกันเองของคนในหมู่บ้านเลยตัดสินใจค้างคืนหนึ่งคืนโซทาบอกว่าจะกลับไปรับแมทพรุ่งนี้ตอนเย็นแล้วขับรถตุกๆออกจากหมู่บ้านไป ตอนบ่าย ตาสมบูรณ์พาแมทเดินชมรอบหมู่บ้าน เขาเล่าให้แมทฟังเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของหมู่บ้าน วิถีชีวิตของคนในหมู่บ้าน และประเพณีต่างๆ ที่ยังคงรักษาไว้ แมทสนใจมาก เพราะได้ความรู้ใหม่ๆ ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ตาสมบูรณ์เล่าว่า หมู่บ้านนี้มีประวัติยาวนานกว่า 300 ปี บรรพบุรุษของคนในหมู่บ้านเป็นหมอยาและนักปราชญ์ที่มีความรู้เรื่องการรักษาโรคด้วยสมุนไพร และที่สำคัญ พวกเขามีความรู้เรื่องการทำยาสั่ง ยาเสน่ห์ และเวทมนต์คาถาต่างๆ เมื่อได้ยินคำว่ายาสั่ง แมทรู้สึกตื่นเต้น เขาเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับยาสั่งของเขมรมาก่อน แต่คิดว่าเป็นแค่นิทานพื้นบ้าน เขาถามตาสมบูรณ์ว่าเรื่องยาสั่งมันจริงหรือเปล่า ตาสมบูรณ์หัวเราะเบาๆ แล้วบอกว่า สิ่งที่คนนอกไม่เข้าใจ ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีจริง เขาบอกว่าในหมู่บ้านนี้ยังมีคนที่มีความรู้เรื่องการทำยาสั่งอยู่ แต่จะใช้เฉพาะเวลาจำเป็นเท่านั้น เมื่อถึงตอนเย็น ตาสมบูรณ์เชิญแม็กมากินข้าวเย็นที่บ้าน ภรรยาของตาสมบูรณ์ ซึ่งแมทเรียกว่ายายกำลา เป็นหญิงชราอายุใกล้เคียงกับสามี เธอทำอาหารให้แมทกิน มีข้าวโพดย่าง ปลาน้ำแห้ง และผักต่างๆ รสชาติดีมาก แมทกินได้อร่อย และชื่นชมฝีมือการทำอาหารของยายกำลา หลังจากกินข้าวเสร็จ คนในหมู่บ้านเริ่มมารวมตัวกันที่ลานบ้านของตาสมบูรณ์ พวกเขาจุดไฟฟาง นั่งล้อมวงกัน แล้วเริ่มเล่าเรื่องราวต่างๆ บรรยากาศดูอบอุ่น และแมทรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใหญ่ ทุกคนพูดภาษาเขมร แต่ตาสมบูรณ์คอยแปลให้แมทฟัง มีการเล่าเรื่องตำนาน เรื่องผี และเรื่องแปลกประหลาดต่างๆ บรรยากาศค่อยๆ กลายเป็นลึกลับ เมื่อทุกคนเริ่มเล่าเรื่องเกี่ยวกับสิ่งเหนือธรรมชาติ ตาสมบูรณ์เล่าให้แมทฟังว่า ในป่าใกล้หมู่บ้าน มีสุสานโบราณที่เป็นที่ฝังศพของนักปราชญ์และหมอยาในอดีต คนในหมู่บ้านเชื่อว่า วิญญาณของบรรพบุรุษยังคงอยู่ในป่านั้น และจะออกมาช่วยเหลือลูกหลานเวลาจำเป็น แมทฟังด้วยความสนใจ แต่ยังคิดว่าเป็นแค่ความเชื่อของคนท้องถิ่น ไม่มีอะไรที่ต้องกลัว เวลาผ่านไปช้าๆ บรรยากาศเริ่มเปลี่ยน เมื่อเข็มนาฬิกาชี้เลข 11 คนในหมู่บ้านเริ่มแยกย้ายกลับบ้านกัน
เหลือเพียงแมท ตาสมบูรณ์ และยายกำมลาเท่านั้น ตาสมบูรณ์ดูใกล้ชิดกับแมทมากขึ้น แล้วเริ่มถามเรื่องส่วนตัว เขาถามว่าแมทมีแฟนหรือยัง มีครอบครัวอย่างไร และทำงานอะไรในไทย แมทตอบไปตามความจริง ว่าตัวเองยังโสด ทำงานบริษัท และชอบเดินทางคนเดียว ตาสมบูรณ์พยักหน้า แล้วพูดบางอย่างกับยายกำมลาเป็นภาษาเขมร ยายกำมลายิ้ม แล้วเดินเข้าไปในบ้าน ไม่นาน เธอก็เดินออกมาพร้อมกับแก้วใส ใส่น้ำสีเขียวอ่อนๆ ยายกำมลายื่นแก้วให้แมท และตาสมบูรณ์บอกว่านี่คือน้ำยาสมุนไพรพิเศษที่ยายกำมลาต้มเอง
เขาบอกว่า น้ำนี้จะช่วยให้แมทมีความฝันที่ดี และจะได้พบเจอกับสิ่งที่ดีงามในชีวิต แมทมองดูน้ำในแก้ว สีเขียวอ่อนๆ กลิ่นหอมๆ คล้ายๆ กลิ่นใบไผ่ ดูไม่มีอะไรแปลก แต่เขาเริ่มรู้สึกลังเลเล็กๆ ไม่รู้ว่าทำไม ตาสมบูรณ์สังเกตความลังเลของแมท เขาบอกว่าถ้าแมทไม่อยากดื่มก็ไม่เป็นไร แต่นี่เป็นประเพณีของหมู่บ้านที่จะให้น้ำสมุนไพรกับแขกที่มาค้างคืน เพื่อเป็นการอวยพรให้เดินทางปลอดภัย และมีโชคลาภดีๆ แมทคิดว่า อย่าไปคิดมาก นี่เป็นเพียงประเพณีของคนท้องถิ่น ไม่มีอะไรแปลก เขายกแก้วขึ้น และดื่มน้ำในแก้วหมด รสชาติหวานหวานนิดๆ มีรสขมเล็กๆ ปนอยู่ด้วย ตาสมบูรณ์และยายกมลายิ้มกว้าง พวกเขาดูพอใจมากที่แมทดื่มน้ำนั้น หลังจากนั้นไม่นาน แมทเริ่มรู้สึกง่วงนอน เขาบอกลาตาสมบูรณ์และยายกมลา แล้วเข้าไปนอนในห้องที่เขาจัดให้ แมทตื่นขึ้นมาตอนกลางคืน ด้วยความรู้สึกแปลกๆทั่วร่างกาย ในตอนแรกเขาคิดว่าตัวเองกำลังฝันร้าย แต่เมื่อลืมตามองรอบๆห้อง เขาพบว่าทุกอย่างดูชัดเจนผิดปกติ ความมืดไม่ได้ทำให้เขามองไม่เห็น ตรงข้าม เขากลับมองเห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจน ราวกับว่าห้องมีแสงสว่างอยู่ เขาลุกขึ้นนั่งบนเตียง และรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองเบาผิดปกติ ราวกับว่าเขากำลังลอยอยู่ในอากาศ แมทพยายามระลึกให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาจำได้ว่าดื่มน้ำที่ยายกมลาให้ แล้วหลังจากนั้นก็เข้านอน แต่ตอนนี้เขารู้สึกผิดปกติมาก ไม่ใช่แค่ง่วงนอน แต่เขารู้สึกเหมือนกับว่าจิตใจของเขาถูกดึงออกจากร่างกาย เขาได้ยินเสียงเรียกชื่อจากข้างนอก เสียงนั้นฟังเหมือนเสียงของยายกมลา แต่ฟังดูแปลกๆ ราวกับเสียงในความฝัน แมทลุกขึ้นจากเตียง เดินออกไปข้างนอกอย่างไม่มีสติ เขารู้สึกเหมือนร่างกายไม่ใช่ของเขา แต่เขายังคิดและรับรู้สิ่งต่างๆได้ เมื่อออกมาข้างนอก แมทเห็นยายกมลายืนอยู่ที่ลานบ้าน แต่ยายกมลาที่เขาเห็นดูแตกต่างจากเมื่อเย็น เธอดูสูงขึ้น ผิวพรรณเปล่งปลั่ง และที่สำคัญ ดวงตาของเธอเป็นสีแดงเข้ม ยายกมลาโบกมือให้แมทเดินไปหา แล้วพูดเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว ทั้งที่เมื่อเย็นเธอไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเลย เธอบอกแมทว่า เธอจะพาเขาไปดูสิ่งที่งดงาม บางอย่างที่ไม่มีคนต่างชาติคนไหนได้เห็นมาก่อน แมทไม่สามารถปฏิเสธได้ เขาเดินตามยายกมลาไป โดยที่ไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้ พวกเขาเดินออกจากหมู่บ้านเข้าไปในป่าทึบ ในป่าแมทเห็นแสงสีม่วงอ่อนๆลอยอยู่ตรงหน้า แสงนั้นนำทางไปสู่สุสานโบราณที่ตาสมบูรณ์เล่าให้ฟังเมื่อเย็น เมื่อเข้าไปในสุสานแมทได้เห็นสิ่งที่ทำให้เขาตกใจมาก มีคนในหมู่บ้านหลายคนมารวมตัวกันอยู่ที่นั่น ทุกคนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีดำและมีหน้ากากสีขาวปกคลุมใบหน้า ที่กลางสุสานมีแท่นหินโบราณ และบนแท่นหินนั้นมีอุปกรณ์พิธีกรรมแปลกๆวางอยู่ มีเทียนสีแดงเรียงกันเป็นรูปดาวหกแฉก มีถ้วยทองเก่าๆใส่ของเหลวสีแดงเข้ม และที่สำคัญมีตำราเก่าๆเขียนด้วยอักษรเขมรโบราณ ตาสมบูรณ์ยืนอยู่ตรงกลางพิธีกรรม เขาถอดเสื้อผ้าออกและสวมเสื้อคลุมสีแดงเข้าแทน เขาหยิบตำราเก่าขึ้นมา แล้วเริ่มพูดคาถาเป็นภาษาเขมรโบราณ เสียงคาถาของเขาแปลกใหม่มาก ไม่เหมือนภาษาเขมรที่แมทเคยได้ยิน มันฟังเหมือนเสียงจากโลกอีกใบหนึ่ง ขณะที่ตาสมบูรณ์สวดคาถา คนอื่นๆ เริ่มเต้นรำล้อมรอบแท่นหิน การเต้นของพวกเขาดูแปลกและน่าขนลุก มันไม่ใช่การเต้นแบบปกติ แต่เป็นการเคลื่อนไหวที่ดูเหมือนจะมีอะไรเข้าสิง แมทพยายามจะหนี แต่ร่างกายของเขาไม่ยอมเคลื่อนไหว เขารู้สึกเหมือนมีพลังลึกลับผูกมัดเขาไว้ ไม่ให้เขาไปไหน ยายกมลาเดินมาหาแมท เธอบอกเป็นภาษาอังกฤษว่า อย่ากลัว ทุกอย่างจะจบเร็วๆนี้ เธอบอกว่าแมทถูกเลือกมาเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรม ที่จะให้วิญญาณของบรรพบุรุษได้กลับมาสู่โลกใบนี้ เธอบอกว่าน้ำที่แมทดื่มไปไม่ใช่น้ำสมุนไพรธรรมดา แต่เป็นยาสั่งโบราณ ที่จะทำให้จิตวิญญาณของเขาแยกออกจากร่างกาย และเมื่อจิตวิญญาณแยกออกไป วิญญาณของบรรพบุรุษจะเข้ามาอยู่ในร่างกายของเขาแทน แมทรู้สึกตกใจมาก เขาเริ่มเข้าใจว่าเขาถูกหลอกให้มาที่นี่ หมู่บ้านนี้ไม่ใช่หมู่บ้านธรรมดา และตาสมบูรณ์ก็ไม่ใช่หัวหน้าหมู่บ้านธรรมดา พวกเขาเป็นกลุ่มคนที่ยังคงใช้เวทมนต์คาถาและการปลุกเสกโบราณ เขาพยายามจะร้องขอความช่วยเหลือ แต่เสียงที่ออกจากปากเขากลับเป็นเสียงแปลกๆที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน ตาสมบูรณ์ยกตำราขึ้นสูงและสวดคาถาเสียงดัง เทียนไขที่จุดไว้เริ่มลุกไฟสูงผิดปกติ ไฟสีแดงเข้มเปลี่ยนเป็นไฟสีม่วง แล้วเปลี่ยนเป็นสีเขียว บรรยากาศรอบๆ เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แมทเริ่มรู้สึกว่าจิตสำนึกของเขากำลังจางหายไป ร่างกายของเขาเริ่มเคลื่อนไหวโดยที่เขาไม่ได้สั่ง เขายกมือขึ้นแล้วเริ่มทำท่าเต้นตามคนอื่นๆ แมทตกใจมาก เพราะเขาไม่ได้ต้องการทำแบบนั้น แต่ร่างกายของเขาไม่เชื่อฟังเขาอีกต่อไป ขณะนั้นเองเขาได้ยินเสียงของตัวเองพูดเป็นภาษาเขมรโบราณ แต่เขาไม่รู้ความหมายของคำที่ตัวเองพูด เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนเข้าใจอยู่ในร่างกายของเขา และกำลังควบคุมเขาอยู่ ในใจแมทตะโกนพยายามจะต่อสู้กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เขาคิดถึงครอบครัว คิดถึงเพื่อนๆที่ไทย คิดถึงชีวิตที่เขายังมีเรื่องต้องทำมากมาย เขาไม่อยากตายแบบนี้ และเขาไม่อยากให้ร่างกายของเขาถูกวิญญาณอื่นเข้าสิง ด้วยความเด็ดเดี่ยว แมทพยายามใช้พลังใจที่เหลือทั้งหมด เพื่อควบคุมร่างกายของตัวเองกลับมา เขานึกถึงคำสอนของคุณย่าที่เสียชีวิตไปแล้ว ที่เคยบอกเขาว่า เมื่อไรที่เจอเรื่องแปลกๆ ให้สวดมนต์ให้นึกถึงพ่อแม่ แมทเริ่มนึกถึงหน้าตาแม่ นึกถึงเสียงหัวเราะของพ่อ และเริ่มสวดมนต์ในใจ พอเขาเริ่มสวดมนต์ทันทีนั้นวิญญาณที่เข้ามาในร่างกายของเขาเริ่มสั่นสะเทือน แมทรู้สึกว่าตัวเองได้กำลังควบคุมร่างกายกลับคืนมาเป็นส่วนๆ เขาเริ่มสามารถขยับมือ ขยับเท้า และที่สำคัญ เขาเริ่มสามารถหยุดการเต้นรำได้ เมื่อแมทหยุดเต้น ตาสมบูรณ์และคนอื่นๆ เริ่มสังเกตเห็น พวกเขาดูประหลาดใจ และตาสมบูรณ์เริ่มสวดคาถาดังขึ้น แต่แมทไม่ยอมแพ้ เขาสวดมนต์ในใจดังขึ้น และพยายามเดินออกจากวงเวท แต่ยิ่งเขาพยายามออกไป คาถาของตาสมบูรณ์ก็ยิ่งดัง และพลังลึกลับก็ยิ่งแข็งแกร่ง ดึงเขาให้กลับไปที่เดิม แมทรู้ว่าถ้าเขายอมแพ้ตอนนี้ เขาจะไม่มีทางรอดแล้ว เขาใช้กำลังใจทั้งหมดที่เหลือ และตะโกนออกไปเป็นภาษาไทยว่า ข้าไม่ยอมให้พวกเจ้าทำร้ายข้า
เสียงตะโกนของแมทดังก้องไปทั่วสุสาน และในทันทีนั้น สิ่งแปลกประหลาดก็เกิดขึ้น เทียนไขทั้งหมดดับลงพร้อมกัน พิธีกรรมหยุดลง และคนในหมู่บ้านที่เต้นรำอยู่ ล้มลงกับพื้นทั้งหมด แสงของพระจันทร์ที่เคยถูกบดบังด้วยเมฆหมอกดำเริ่มส่องแสงลงมาอีกครั้ง แมทรู้สึกว่าพลังลึกลับที่ผูกมัดเขาไว้ เริ่มหลุดลอยออกไป เขาสามารถควบคุมร่างกายของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ โดยไม่รอช้า แมทรีบวิ่งออกจากสุสานโบราณ วิ่งผ่านป่าทึบ และวิ่งกลับไปที่หมู่บ้าน เขาไม่หันกลับไปดูเลยว่า คนในหมู่บ้านเป็นอย่างไร หรือเกิดอะไรขึ้นกับตาสมบูรณ์และยายกมลา สิ่งเดียวที่เขาคิดได้ คือต้องออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เมื่อกลับถึงบ้านของตาสมบูรณ์ แมทรีบเก็บข้าวของและเดินออกจากหมู่บ้าน เขาเดินตามถนนลูกรังที่เขาเข้ามา และเดินไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้จะไปถึงถนนใหญ่เมื่อไหร่ หลังจากเดินไปประมาณ2 ชั่วโมง ในท้ายที่สุด เขาก็เจอถนนสายหลัก และโชคดีที่มีรถโดยสารผ่านมา เขาโบกรถได้และกลับเข้าเสียมเรียบ เมื่อถึงเสียมเรียบ แมทรีบเช็คเอาท์จากเกสต์เฮาส์และจองตั๋วเครื่องบินกลับไทยทันที เขาไม่อยากอยู่ในกัมพูชาอีกแม้แต่วันเดียว ระหว่างที่รอเครื่องบิน แมทเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ผมฟัง เขาบอกว่าจนถึงตอนนี้เขายังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความจริง หรือเป็นแค่ฝันร้ายจากยาสั่งที่เขากิน แต่สิ่งหนึ่งที่เขาแน่ใจ คือเขาไม่เคยจะดื่มของที่คนแปลกหน้าให้อีก และเขาจะไม่เดินทางไปที่ไหนคนเดียวอีก โดยเฉพาะในที่ที่ห่างไกล หลังจากกลับมาไทยแล้ว แมทเล่าให้เพื่อนๆฟัง แต่ก็มีคนเชื่อน้อยมาก ทุกคนบอกว่าเขาคงเครียดจากการเดินทางหรือฝันร้าย แต่แมทรู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันจริง เขายังจำกลิ่นของน้ำยาสั่งได้ ยังจำเสียงคาถาได้ และที่สำคัญ เขายังจำความรู้สึกตอนที่วิญญาณอื่นเข้ามาในร่างกายได้
หลังจากเหตุการณ์นั้นแมทเปลี่ยนไปมาก เขาเริ่มสนใจเรื่องวิญญาณ เรื่องเวทมนต์คาถา และเรื่องเหนือธรรมชาติ เขาไปหาข้อมูลเกี่ยวกับยาสั่งของเขมร และพบว่ามันมีจริงๆ ยาสั่งนั้นมีหลายประเภท มีที่ใช้เสน่ห์คน มีที่ใช้สกัดกั้นวิญญาณชั่วร้าย และมีที่ใช้ปลุกเสกเรียกวิญญาณ แมทเชื่อว่าสิ่งที่เขาดื่มไปน่าจะเป็นยาสั่งประเภทที่ใช้แยกจิตวิญญาณออกจากร่างกาย เพื่อให้วิญญาณอื่นเข้ามาแทนที่ และถ้าเขาไม่ต่อสู้ในเวลานั้น เขาอาจจะไม่ได้กลับมาเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ตอนนี้แมทยังคงสงสัยว่า โซทาคนขับรถตุกตุกเป็นส่วนหนึ่งของแผนการหรือเปล่า ทำไมเขาถึงแนะนำให้ไปหมู่บ้านนั้น และทำไมเขาไม่กลับมารับตามที่นัดหมาย หรือว่าโซทารู้อยู่แล้วว่าแมทจะไม่ได้กลับมา เพราะจิตวิญญาณของเขาจะถูกแทนที่ไปแล้วทำให้เขาระแวงคนรอบข้างมากขึ้น เขาบอกว่าตอนนี้ถ้าใครเอาอะไรมาให้กิน เขาจะถามให้แน่ใจก่อนว่ามีอะไรผสมอยู่ไหม และเขาจะไม่ไปเที่ยวที่ไหนที่ไม่มีคนรู้จักอีก สำหรับเพื่อนเพื่อนผู้ฟัง เรื่องเล่าของแมทนี้อาจจะฟังดูเหมือนนิยายแฟนตาซี แต่ผมอยากให้ทุกคนคิดดูว่า ในโลกนี้มีสิ่งลึกลับมากมายที่เราไม่รู้ การเดินทางท่องเที่ยว แม้จะเป็นเรื่องสนุก แต่ก็มีอันตรายแฝงอยู่ด้วย โดยเฉพาะเมื่อเราไปในที่ที่ไม่คุ้นเคย สิ่งสำคัญที่สุดคือการระมัดระวัง ไม่ประมาท และไม่เชื่อคนแปลกหน้าง่ายเกินไป ถ้าใครมีความคิดจะเดินทางไปต่างประเทศ โปรดระวังตัวให้ดี อย่ารับกินอะไรจากคนที่ไม่รู้จักกิน และถ้ารู้สึกไม่ปกติหลังจากกินอะไร ให้รีบหาหมอทันที และสิ่งสุดท้ายที่แมทฝากมาคือ ถ้าใครเจอสถานการณ์คล้ายๆกับเขา จงอย่ายอมแพ้ จงต่อสู้ จงสวดมนต์ และจงนึกถึงคนที่รักเรา เพราะบางครั้งความรักและความผูกพันกับคนใกล้ชิด อาจจะเป็นสิ่งเดียวที่ช่วยเราได้ในยามคับขัน เรื่องเล่าของวันนี้จบลงแล้วครับเพื่อนๆ ขอฝากคำเตือนจากแมทด้วย ให้ทุกคนระวังตัวกันดีๆนะครับ และถ้าใครมีเรื่องแปลกๆ น่าสนใจอยากมาแบ่งปัน สามารถส่งมาหาผมได้ครับ สวัสดีครับ